อ้าวเริ่ม
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ ก็ได้มึงไง
แม้ความรักเรา ได้จบไป นานนา
ใส่ acting acting เยอะ acting เยอะ
น
acting เยอะ
คงไม่มีอีกแล้
แสดงสีหน้านะสีหน้าสีหน้า
ว ไม่อาจย้อนคืนมาใหม่ แม้ความรักเรา ได้เปลี่ยนไป มากมาย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
และ ฉันใน วันนี้ ก็ยังหวนคืนมาใหม่แล้วอะไรต่อ
ไม่รู้เลยมันเต้นมันเต้นมันเต้นไปอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกมึงจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าไอ้ชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย